มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Revo ป้ายแดงนะครับ ซึ่งลูกค้าบอกว่าซื้อมานะครับได้กุญแจมาดอกเดียวนะครับ มาหาช่างกุญแจเอชินโปรแกรมดอกใหม่แท้ศูนย์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบเราจะมีการทดสอบและ ให้ลูกค้ารู้ว่ากุญแจที่เราโปรแกรมเนี่ยมันใช้ได้จริงนะครับมาเราจะทดสอบของเราก่อนนะครับก่อนที่เราโปรแกรมขึ้นนะครับ นี่นะครับล็อกครับ unlock นะครับ เมื่อกี้มาลอง test ให้ลูกค้าดูว่ามันยังใช้ไม่ได้นะพอเราโปรแกรมเข้าก็ใช้ได้ปกตินะครับ นี่ของเดิมนะครับ อ่าล็อกมาโอเค test สตาร์ทนิดนึงครับอ่าเข้ามาตามเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับ เหยียบเบรกดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ ปิด ไอ จี on สังเกตว่าไฟ อี โม ดับนะครับ บิด on ได้เลย เรียบร้อยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Revo นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทั่วประเทศไทยนะครับ มาส่งมอบอ่ะคนไหนจะรับอ่ะเฮียมามามาอ่าส่งมอบให้เฮียหน่อยอ่าทดสอบยิงรีโมทดูซิว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าปิดประตูให้หน่อยครับทางโน้นปิดด้วยไม่งั้นไม่ล็อกครับหาตัวไม้โอเคไฟขึ้นแล้วดึงโอเค
เอา โอเค อ่า
unlock โอเค เรียบร้อย test สตาร์ทหน่อย
เอามาเอามาสั้นนะ
อ่าสตาร์ทให้หน่อย ทดสอบให้รู้เลยระบบของเราสมบูรณ์แค่ไหน
อันไหนดอกเดิม
อ่า ดอกไม้ดอกเดิม
เออนี่ดอกเดิม
อันนี้ดอกเดิม อันนี้
อ่าดอกไม้โอเค
อันนี้ดอกที่ก๊อปปี้มา
ครับ
น้องก็เดี๋ยวก็ทำไอ้สองดอกนี้ให้เราด้วยนะ
สองดอกไม่มีแบบแบบยังไม่มา
เหรอ
<laughs> ไม่เกิน
อืม
ปกติต้องรออะไรดับไหม
อ่ามานิดนึงครับ รอเสียครับผมประมาณหนึ่งวิครับ
นิดนึงใช่ไหม
เหยียบคลัตช์
อ่า เวลาสตาร์ทต้องเหยียบเหยียบเบรกนะครับอย่าไปเหยียบคันเร่ง <laughs> เดี๋ยวมันพุ่งโอเค
อ่ะแล้วทำไมมันติดอ่ะ
ครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
อืม
เนี่ยนะ